สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนค่ะ มื้อนี้อีหวึ่งสิพามาตำป่านะคะ รอดูกันเลยนะคะ ใส่พริกจักเม็ดดีเนาะ
4 เม็ดก็พอ
4-5 เม็ดนะคะ ใส่พริกลงไปเลยค่ะ
โอ้ย เผ็ดโพดว่ะ
ใส่พริกลงไป อันนี้คือผงนัวนะคะ
ปิดตาก่อน
ค่ะ ผงนัวแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยบักเขือเลียนนะจ๊ะ ตามด้วย
บักเขือเทศ โอ้ย
จ้ะ ตามด้วยมะเขือเทศ นี่ค่ะ ทีเด็ด
คือว่าบักเขือเทศ โอ้ย คือว่า
น้ำปลาร้า
น้ำมะนาวไม่ใส่เหรอคะ
ดูสิคะ นี่น้ำเป็นน้ำมะขามเปียก อันนี้เป็นน้ำตาลนะคะ
โอ้ อันนี้ก็หวานโพดบ่มื้อนี้ บักนาวไม่ใส่เหรอคะ บักนาว
เดี๋ยวนะคะ ขั้นตอนต่อไปใส่มะนาวนะคะ มะนาว อันนี้คือมะนาวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ
โอ้ย น้ำลายไหล
นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราไปเตรียมของกันเลยค่ะ อันนี้คือถั่วลิสง แม่นบ่
ถั่วลิสงจังได๋ โอ้ย ถั่วบักงาวกับว่าเนี่ยเถอะ
เออ
ถั่วฝักยาวนะคะ ไม่ใช่ถั่วลิสง
อันนี้
อันนี้หอย
อันนี้คือหมูยอ
อันนี้หมูยอ
อันนี้คือผักกระจอง
ดูค่ะ ผักกระจอง
อันนี้คือถั่วงอกนะคะ เป็นเสร็จพิธีนะคะ อันนี้ก็ใส่ขนมจีน
ขนมจีนหรือข้าวปุ้นค่ะ
อันนี้ขนมจีนหรือ
ข้าวปุ้น
ปุ้น อันนี้คือกุ้งแห้งนะคะ
ไม่ใส่หลาย
กุ้งแห้งไปค่ะ อันนี้เป็นเสร็จพิธีนะคะ ตำเดี๋ยว
หูยังไม่ได้ใส่
นี่ค่ะ เสร็จมะละกอ ทีนี้ก็ยั่วยั่วยั่วเลย
เอาอัน
น้ำลายแตก
เอาปั่นได้บ่มีบ่
เสร็จแล้วนะคะ
โอ้ น่ากินมากเลย